สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราหยิบเรื่องที่หลายคนน่าจะสนใจกันเยอะ คือเรื่องเกษียณเร็ว มีเนื้อหาหนึ่งชื่อเกษียณเร็วด้วยการลงทุนเรียบง่ายและต่อเนื่อง ชื่อก็น่าสนใจแล้ว เขาบอกว่ากุญแจสำคัญอาจจะไม่ใช่เรื่องซับซ้อนเลย แต่เป็นความเรียบง่ายกับการทำสม่ำเสมอ วันนี้เราเลยจะมาลองแกะกันดูครับ ว่าจริง ๆ แล้วหลักการมันคืออะไรกันแน่ เปิดมาประเด็นแรกที่เนื้อหานี้ยกมาก็น่าคิดเลยครับ คือเรื่องเวลา เขาบอกว่าเส้นทางเกษียณเนี่ยมันยาวนะ ยาวมาก 20-30 ปีอย่างน้อยๆเลย พอมันนานขนาดนี้แหละครับไอ้ความเรียบง่ายกับวิธีที่มันใช่สำหรับเราหรือเข้ากับนิสัยเราจริง ๆ เนี่ย กลายเป็นเรื่องสำคัญขึ้นมาทันทีเลย มันเป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องมาก ๆ คือระยะเวลามันเป็นตัวตัดสินอะไรหลายอย่างเลยนะคะ การจะลงทุนต่อเนื่องเป็น 10 10 ปีเนี่ยมันต้องใช้พลังใจเยอะเหมือนกัน แล้วเนื้อหานี้ก็ชี้เลยว่า ถ้าเราไปเลือกอะไรที่มันซับซ้อนเกินไป เข้าใจยาก หรือที่แย่กว่านั้นคือฝืนนิสัยตัวเอง โอกาสล้มเลิกกลางคันมันสูงมากค่ะ มีส่วนหนึ่งเขาเปรียบเทียบได้ดีนะคะ คือแผนง่าย ๆ เลยนะ แต่ทำตลอดสม่ำเสมอ ผลลัพธ์สุดท้ายมันมักจะดีกว่าแผนซับซ้อนที่แบบทำทำหยุดหยุดหรือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาซะอีกนะคะ ดีกว่าแบบเห็นได้ชัดเลย
อ๋อไอ้เรื่องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี่ก็น่าจะเป็นอีกประเด็นที่เขาพูดถึงใช่ไหมครับ เหมือนเป็นกับดักอย่างหนึ่งเลย เรื่องไล่ตามผลตอบแทนสูงสุด หรือวิ่งตามอะไรที่มันฮิตฮิตกันตอนนั้น
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นกับดักคลาสสิกเลย ในเนื้อหาเขาใช้คำค่อนข้างเห็นภาพนะคะ เหมือนเราพยายามกระโดดเกาะรถไฟนะคะ เปลี่ยนขบวนไปเรื่อยๆ มันเสี่ยงมากแล้วโอกาสพลาดก็สูง คือความพยายามจะจับจังหวะตลาด หรือว่าเปลี่ยนแผนตามแฟชั่นการลงทุนตอนนั้นๆ เอาจริง ๆ ส่วนใหญ่มันจบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะเราไม่มีทางรู้หรอกค่ะว่า เออ อนาคตอะไรมันจะมาอะไรจะเป็นดาวเด่น แล้วไอ้ต้นทุนที่เราเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทั้งค่าธรรมเนียมภาษีอะไรพวกเนี้ยมันก็เยอะกว่าที่เราคิดนะคะ
อื้อหือ ฟังดูแล้วเนี่ยตามแนวคิดนี้หมายความว่า เราต้องมีสิ่งที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันทางอารมณ์สูงพอตัวเลยสิครับ คือต้องทนเห็นคนอื่น หรือวิธีอื่นมันได้ผลตอบแทนดีกว่าในบางช่วงได้ โดยที่เรายังยึดแนวทางเรียบง่ายของเราต่อไป
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่คมคายมาก เนื้อหานี้เน้นเลยค่ะ คือยอมรับให้ได้ว่าเราไม่จำเป็นต้องได้ผลตอบแทนสูงสุดตลอดเวลา ขอแค่ให้มันดีพอสำหรับเป้าหมายระยะยาวของเราก็พอแล้ว การที่เราโฟกัสที่ความง่ายๆกับวินัยเนี่ย มันจะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันที่ว่าเนี่ยแหละค่ะทำให้เราไม่หวั่นไหวไปกับเสียงรอบข้าง หรือความผันผวนสั้นๆ ของตลาด ซึ่งมันก็เป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะคะ ที่สินทรัพย์แต่ละอย่างมันจะผลัดกันขึ้น ผลัดกันลง
ครับผม เข้าใจเลย แล้วถ้าเราไม่เน้นจับจังหวะ ไม่ต้องหาสินทรัพย์ที่ดีที่สุด แล้วจริง ๆ แก่นของมันที่เนื้อหานี้อยากจะบอกคืออะไรครับ
หัวใจสำคัญจริง ๆ ที่ผู้เขียนเขาตอกย้ำเลยนะคะ มีอยู่ 2 อย่างค่ะ
ครับ
1 คือ เริ่มให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ 2 คือ ลงทุนต่อเนื่องสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเงินเท่าไหร่ก็ตาม 2 อย่างเนี้ยแหละค่ะ คือพลังขับเคลื่อนหลักจริง ๆ ในเนื้อหามีตัวอย่างเป็นตัวเลขให้เห็นเลยนะคะ น่าสนใจมาก คือประมาณว่าการที่เราเริ่มเร็วขึ้นแค่ 10 ปีนะ ถึงแม้จะลงเงินต่อเดือนน้อยกว่ามากๆเลย มันสร้างความต่างของเงินตอนเกษียณได้แบบมหาศาลเลยค่ะ เมื่อเทียบกับคนที่เริ่มช้าแต่มาอัดเงินเยอะๆทีหลังอะค่ะ เพราะว่าพลังของดอกเบี้ยทบต้น มันต้องการเวลาทำงานของมันนะ
อ๋อ เข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ มันคือเรื่องการใช้เวลาให้เป็นประโยชน์บวกกับวินัยนี่เอง สรุปจากเนื้อหาเกษียณเร็วด้วยลงทุนเรียบง่ายและต่อเนื่องที่เราคุยกันวันนี้ แก่นของมันก็คือ มองเกมยาวๆ เลือกวิธีที่เราเข้าใจเหมาะกับเราจริง ๆ ไม่ต้องซับซ้อน ไม่ต้องพยายามเอาที่หนึ่งตลอด แต่ขอให้เริ่มเร็วแล้วก็ทำไปเรื่อยๆ สม่ำเสมอตลอดทางเลย
ถูกต้องที่สุดค่ะ เน้นกระบวนการที่มันยั่งยืนทำได้จริง มากกว่าผลลัพธ์สั้น ๆ ที่หวือหวา ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามปิดท้ายที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ ในเมื่อหัวใจมันอยู่ที่ความสม่ำเสมอกับความเรียบง่ายจริง ๆ เนี่ย ถ้าอย่างนั้นอะไรคือก้าวแรกของการลงทุนที่มันเล็กที่สุด ง่ายที่สุด ที่คนคนหนึ่งจะสามารถเริ่มทำได้เลยตั้งแต่วันนี้ และที่สำคัญคือทำต่อเนื่องไปได้ยาวๆ โดยไม่รู้สึกว่ามันเป็นภาระอะไรเลย อันนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับการนำแนวคิดนี้ไปปรับใช้จริง ๆ ค่ะ